สวัสดีพี่น้อง มื้อนี้สิพามาฟังอัน ลำบุญข้าวอัน ข้าวข้าวสากเนาะจ้ะข้าวสากข้าวประดับดินก็ได้เนาะจ้ะ แต่ว่าก็สิผ่านมาแล้วล่ะว่าจ้ะนี่ใกล้สิเข้าเดือนสิบเอ็ดแล้ว เพราะว่าบุญข้าวอัน ประดับดินบุญข้าวสากมันสิเดือนเก้าเดือนสิบ แต่ว่าคันมาหลามาหลังก็อดสาฟังเอาเนาะจ้ะเนาะ พี่น้องเสียงบ่ดีก็อดสาฟังเอาจ้ะนี่ มาไปฟังจ้ะ <laughs> แม่ไผกะตาได้ ตัดสินใจมารอ ลูก บนศาลาหลังใหญ่กว้างคนล้นมากหลาย แม่ก็มองข้างขวา แล้วก็มองข้างซ้ายทั้งอยากอายทั้งเหลียว สอง มองหาลูกอ่อนหน่อยบุตรตาลาไปอยู่ไส ลูกคำเอ๋ยหรือว่าเจ้าไปให้โตกะจังบ่มา หรือว่าเจ้าไป นา เจ้ากะสร้างบ่มาเต้า ลูกคำเอ๋ยหรือเจ้าข้าลูกน้อยบุตรตาลาจังบ่เห็น ตั้งแต่กี่ข้าวเมื่อแม่ยังน้ำ ยามลูกอยากกินซีนแม่ก็แล่นไปหา ยามลูกอยากกินปลาแม่ก็แล่นไปซ่อน แม่อดหลับอดนอนเลี้ยงเจ้า จนบ่ใหญ่ บัดเทื่อแม่ตายไปเจ้าสั่งลืมแม่ได้เหลือใจเด้ป้องอยากอาย แม่ขอวอนเบียนอ้อม บนศาลา ตั้งหลาย เล่า พายกะตาเป่าห้อยศอกได้อยากอายเพื่อนหมู่เพิ่นมา งามลูกเพิ่นหาผ้าเข้า แม่เพิ่นเอาใส่กะตาจากตอนสิ้นตอนปลาทั้งขนมหมากไม้ คนเอาไว้ใส่ตามือ บาดลูกโตไปใส่ลา สร้างบ่มา นำเพิ่น บ่ม่วนกะฟังเอาเด้อพี่น้องเอ้ย บ่มีสมาธิแม่จ้ามื้อนี้เพราะว่าอยู่ข้างทางเสียง เด็กน้อยก็สิรบกวนแหน่คนไปคนมาเนาะจ้ะเนาะ บ่นี่ปานใดจ้ะเสียงก็บ่ดีคือเขาเจ้าบ่จ้าฟังเอาเด้อพี่น้องเอ้ย ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อไป เข้ามาคอมเมนต์เข้ามา นี่เด้อจ้ะบ่ม่วนก็อดจ้าฟังเอา บ่แม่นหมอลำเนาะจ้ะเนาะ ประสบการณ์บ่เคยมีเสียงก็บ่ดีปานใด แค่นี้ล่ะเนาะจ้ะเนาะคลิปใหม่จังพ้อกันใหม่เนาะจ้ะ ฝากช่องด้วยเคียงนา channel กดติดตามในเด้อจ้ะเด้อ สวัสดีค่ะ